นี่ เหยื่อรายที่หนึ่ง ฆาตกรทิ้งปริศนาไว้ว่านับเงินทุกวันทำไมฉันถึงไม่รวย มันก็มาตรงกับศพที่สองก็คือพนักงานธนาคาร
ใช่ค่ะ แล้วปริศนาของศพที่สองก็คือ ยินดีต้อนรับตอบสิครับผมคือใคร ตอนแรกเรายังไม่เจอศพที่สามมันก็เลยไม่ตรงกัน แต่พอเจอปุ๊บก็บิงโกเลย พนักงานต้อนรับในห้าง
ส่วนศพที่สี่ ผุดเป็นดอกเห็ดเผด็จศึกโชห่วย นี่ถ้าเราไม่เจอศพที่สี่ก่อน ผมก็เดาไม่ออกนะครับว่ามันคือพนักงานร้านสะดวกซื้อ
ว่ายากนะเนี่ย คือผุดขึ้นเป็นดอกเห็ดก็คือร้านสะดวกซื้อที่เกิดขึ้นเร็วมากจนร้านโชห่วยกับร้านของชำเนี่ยอยู่ไม่ได้
นั่นแหละจ้ะสรุปเลยก็คือ ปริศนาที่อยู่บนไหมพรมจะบอกอาชีพของเหยื่อรายต่อไป
ถูก เพราะฉะนั้นถ้าเราทายปริศนาถูก เราก็จะรู้ว่าเป้าหมายของเหยื่อคนต่อไปคืออะไร
โอ้นี่มันท้าทายตำรวจมากเลยนะครับเนี่ยว่าแต่ว่าปริศนาต่อไปคืออะไรล่ะครับ
ขอข้าวยามเช้า เท้าเปล่าเดินดิน
แล้วเรารู้หรือยังว่ามันคืออาชีพอะไรอ่ะ